เหตุที่ทำให้มีผู้มาเป็นสาวกของพระองค์ อุทายิ มีเหตุห้าอย่าง ที่ทำให้สาวกสักการะเคารพนับถือบูชาแล้วมาอยู่อาศัยเรา ห้าอย่างอะไรบ้างเล่า อุทายิ สาวกของเราพอใจเราในเพราะอธิศีล ว่าพระสมณโคดมประกอบด้วยศีลขันธ์อย่างยิ่ง นี่เป็นข้อที่หนึ่ง อุทายิ สาวกของเราพอใจในเรา ในเพราะปัญญาเครื่องรู้เครื่องเห็น อันก้าวไปได้แล้วอย่างยิ่งว่า พระสมณโคดม เมื่อพระองค์รู้อยู่จริงๆจึงจะกล่าวว่าเรารู้ เมื่อพระองค์เห็นอยู่จริงๆจึงจะกล่าวว่าเราเห็น พระสมณโคดมแสดงธรรมเพื่อความรู้ยิ่งไม่ใช่เพื่อความไม่รู้ยิ่ง พระสมณโคดมแสดงธรรมมีเหตุผลไม่ใช่ไม่มีเหตุผล พระสมณโคดมแสดงธรรมประกอบด้วยปาฏิหาริย์ไม่ใช่ไม่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์ นี่เป็นข้อที่สอง อุทายิ สาวกของเราพอใจเราในเพราะอธิปัญญาว่า พระสมณโคดมประกอบด้วยปัญญาขันธ์อย่างยิ่ง และข้อที่จะมีว่าพระองค์จักไม่เห็นแนวสำหรับคำตรัสต่อไปข้างหน้า หรือพระองค์จักไม่อาจข่มให้ราบคาบโดยถูกต้องซึ่งวาจาอันเป็นข้าศึกนั้น ไม่เป็นฐานะที่จะมีขึ้นได้เลย นี่เป็นข้อที่สาม อุทายิ สาวกของเราถูกความทุกข์ใดอย่างเอาหรือครอบงำแล้ว ย่อมเข้าไปถามเราถึงความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ถึงความจริงอันประเสริฐคือความดับทุกข์เสียได้ และความจริงอันประเสริฐ คือหนทางให้ถึงความดับทุกข์นั้น เราถูกถามแล้ว ก็พยากรณ์ให้แก่พวกเธอ ทำจิตของพวกเธอให้ชุ่มชื่นด้วยการพยากรณ์ปัญหาให้ นี่เป็นข้อที่สี่ อุทายิ ข้อปฏิบัติเป็นสิ่งที่เราบอกแล้วแก่สาวกทั้งหลาย สาวกทั้งหลายของเราปฏิบัติตามแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้เจริญได้ คือภิกษุในศาสนานี้ เป็นผู้ที่มีปกติตามเห็นกายในกาย มีปกติตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย มีปกติตามเห็นจิตในจิต มีปกติตามเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย มีเพียรเผาบาป มีความรู้ตัวทั่วพร้อม มีสติ นำออกเสียซึ่งอภิชฌาและโทมนัสในโลก คือความยินดียินร้าย เพราะการปฏิบัติเช่นนั้น สาวกของเราเป็นอันมาก ได้บรรลุแล้วซึ่งอภิญญาโวสารบารมี คืออรหัตผล แล้วแลอยู่ นี่เป็นข้อที่ห้า อุทายิ เหตุห้าอย่างนี้แล ที่ทำให้สาวกของเรา สักการะ เคารพนับถือ บูชา แล้วอาศัยเราอยู่